น้ำตกเด้อ น้ำตกแต่ไม่ลงน้ำเนาะ น้ำตกคน น้ำใสดีสวยมากเลย น้ำก็ใสดี ตกจ้า <coughs> เฮ้ย เย็นดีดี น้ำใสใส มาเด้อมาเที่ยวน้ำตกเด้อ ยังไหวเด้อ ยังไหวเด้อ ห้ามหน่วยนะห้ามหน่วย น้ำใสใสมาเด้อมาเด้อ เที่ยวน้ำตกกันเร็วน้ำใสใส น้ำใสดีดี
แม่ช่วยหนูหน่อย
โอ้ย
เจ็บ
เล่นไปกับพ่อนะ น้ำใสดีมากเลย น่าเล่นเด้อน้ำตกใสดีขนาดเลย น้ำน่าเล่นเด้อจ้าเด้อเที่ยวน้ำตก
อยากจับแล้ว
น้ำเนี่ย เย็นสบายเลยค่ะ น้ำเย็นสบายมาก
น้ำแรง
เนาะ มาเที่ยวน้ำตกนะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกเด้อ น้ำแห้งดีขนาดเลย แต่ละกองจับมาได้เนาะ ให้ดูนะคะ เห็นบ่น้ำไหล น้ำแรงนะคะ เห็นไหม ดูนะคะ ของเจ้าเรื่องนะคะน้ำตกเย็นสบาย นาเลนเด้อจ้ะเด้อ น้ำมันใส เนาะ น้ำมันใสน่าเล่นมาก คนกะหลายอยู่นะคะเนาะ น้ำแรง เย็นดีค่ะ เย็นสบาย มีตาเที่ยวอยู่เด้อค่ะเด้อ บึงลัก ลานลักนะคะ ลานลักบึงไม้ ลานลักบึงไม้นะคะ สวย สวยค่ะ เบิ่งเวลาก่อนข่อย <laughs> เบิ่งเวลาก่อน ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ น้ำตกไหลรัวๆๆๆอยู่ น้ำแห้งนะคะ มื้อนี้น้ำแห้งอยู่เนาะ แต่ก็เป็นตาเล่นเนาะค่ะ น้ำมันใส น้ำใสดีมากเลย น้ำใสดี เอาคลิปยาวไปให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะเนาะ คลิปยาวๆไปเลย เล่นน้ำอยู่ยังไงอยู่ ไหม น้ำไหลแรงมาก น้ำแรง น้ำไหลแฮงนะคะเด้อ ตาเล่นดีดี คันบ่ไข่สิลงนำหมู่อยู่ดอกเนาะ <laughs> น้ำน่าเล่นมากเลย น้ำน่าเล่นมากเลย เย็นไหมลูก ล้างหน้าสิ เป็นตะมึนตะมึน <laughs> น้ำไหลแรงดีจังเลยเพื่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ น้ำไหลแฮงแฮง น้ำน่าเล่นมากเลย บ่ลงดอก ย่านเป็นนี่เนาะ เล่นแค่นี้ละพี่น้อง ได้น้ำน่าเล่นมาก สวยมากนะคะเนาะ น้ำสวยมาก เดี๋ยวให้เบิ่ง เห็นไหมคะ สวยๆเลย น้ำน่าเล่นมากเลย <laughs> เบิ่งเวลา ดูเวลานะ ไหลจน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  คนก็หลายอยู่เด้อค่ะเนาะ ฝั่งทางโน้นคนก็มีอยู่นะคะ เยอะอยู่เนาะ ตอนนี้เขาเจ้าอยู่ในฮ่มไม้กันอยู่ นั่งดูน้ำไหลจาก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 อยู่นี่เนาะ กาหลงมา บ่ลงเล่นดอก ถ้าปกติสิลงเล่นอยู่นี่ น้ำมันน่าเล่นอีหลีเนาะ ใส น้ำใสดีมากเลย เพื่อนดู น้ำใสดี เย็นสบายนะคะนะ ดูสวยมากเลย สวยไหมคะ สวยมากเลยพี่น้อง เบิ่งได้เวลาเนาะ เอา ดูเบิ่งเวลา ให้ดูยาวๆ ไปเลยเพื่อนๆ เนาะ สวยมากเลยเพื่อนๆ เนาะ อยากให้เพื่อนๆ มาเที่ยวจังเลยนะ เล่นกัน อยากให้เพื่อนมา น้ำสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ร้อนอยู่เนาะ ร้อนอยู่นะคะ อากาศก็แดดน่าเล่นน้ำอยู่ แดดน้ำก็น่าเล่นนะคะ เลิกพุ้นนะ ถ่ายรูป สิถ่ายรูปพร้อม คลิปพร้อม ไลฟ์สดพร้อม อิ๊ว เพื่อน สวยงาม สวยงาม นะคะเนาะ มาถ่ายรูปเด้อ สวยมากเนาะ สวยมากค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ เจอกันใหม่จ้า